กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็เข็มขัดสั้นวันอาทิตย์นะครับ ก็เป็นรายการที่ผมจะสรรหาคลิปอะไรที่แบบว่า มันเข็มขัดสั้นคือมันคาดไม่ถึงนะครับ โอเค มันจะเป็นยังไง part นี้ปะฮะ vegan puppy น้องหมาเป็นวีแกนเหรอมังสวิรัติเหรอหรือยังไง เอ๊ะแปลกแฮะ ไม่มีเสียงด้วย โอเค ผักนะครับ parsley mint แล้วก็ basil นะครับเดี๋ยวผมแปลไทยไม่ทัน ใบมิ้นท์นี่น่าจะ สะระแหน่นะครับ โอเค ยังไง แครอทนะครับ แล้วให้แบบนี้หมากินเรื่อยๆ มันจะดีเหรอ เอาแปลกแล้วโอเค ยังไง รอดูนะครับ มันจะเข็มขัดสั้นยังไง โอเค feed the puppy กำลังจะด่านะครับ ว่าให้ลูกหมากินแบบนี้มันจะเป็นยังไง สุดท้ายมันคือกระต่าย เอ๊ะเดี๋ยว ผมเคยได้ยินข่าว คนที่เขาเป็นวีแกนนะครับวีแกนคือกินแต่ผักอะ่ะ แล้วทีนี้เขาให้แมวเขากินวีแกนแบบเขา สุดท้ายแมวตายนะครับ เพราะแมวมันเป็นสัตว์ที่แบบกินทั้งพืชกินทั้งเนื้อนะครับ ไม่ใช่ว่าสัตว์กินผักอย่างเดียว ส่วนหมาส่วนอะไรนี่ ผมเคยได้ยินนะ ไม่ใช่เคยได้ยิน หมาผมบีเกิลนะครับเขาก็แนะนำให้กินพวกแครอทพวกกล้วยอยู่นะครับ หมามันกินผักได้นะ กินผักสลับกับเนื้ออะไรแบบนี้ แต่ถ้าจะให้ผักไปตลอดแบบนี้ผมไม่แนะนำเนี่ยนนนนกันเลยทีเดียว แก้ไขนะครับโปสเตอร์หนัง ฮะ ยังไงวะเนี่ย เคมันจะเข็มขัดสั้นยังไง แอดอะไรใส่เสื้อไป กวนทีแล้วแม่ ก็นั่งดูตั้งนานโถ อ่าฮะ โอเค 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 <laughs> เดี๋ยวตะกี้กระจกมึงเป็นอะไร <laughs> เดี๋ยว <laughs> อ่าฮะเกียร์หมุนครับเกียร์หมุน เออ <laughs> โอ้เพลา เฮ้ยอันนี้น่ากลัวนะเพลามันหมุนแบบนี้เนี่ย อืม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  ยังไง <laughs> อะไรคือมึงไปแต่ยางวะเดี๋ยว <laughs> เอา รวมอาการรวนเนี่ยครับ <laughs> เอาเข้าไป เครื่องหลุด ไม่หลุดวะ อันนี้จะเป็นยังไงไฟเทคกระพริบ <laughs> เอา <laughs> แล้วจะเป็นยังไงต่อเครื่องหลุดอีกแล้ว อันนี้อะไรอ่ะเพาเหรอ <laughs> How to น้ำมันแบบ infinity นะ อืม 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 อืมอันนี้อะไรเอ่ย อ่า อ่า ดีใจด้วยไอ้ลูกชาย ดีใจเพราะว่าอะไร อ้าว อ่ะ พ่อคงจะเขย่าแรงไปอ่ะลูก แล้วกางเกงมันหลวมไงลูก เกงแม่งหลุด <laughs> อ่ะ gentleman game อ่ะฮะเกมของ สุภาพบุรุษอืม อืมฮึ อืม อืม มันเริ่มพิเรนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อ่าฮะ เอากีตาร์แม่งก็มา เครื่องเป่าลม แล้วแม่งเสือกลงอีก มึงไม่ต้องเล่นแล้วแบบนี้เนี่ย ปรินเตอร์ใช่ไหม เครื่องดูดฝุ่นหุ่นยนต์ดูดฝุ่น ชนลูกปั๊บลง เข็มขัดสั้นไหม ไม่รู้นะครับ รู้แต่ว่าทำไปเพื่ออะไรนะครับอ๋อ entertainment นั่นเอง
So I read on the internet that cats get on your laptop because they're mirroring you. And so if you get them their own laptop, they'll leave you alone.
อือฮึ
And look at this little businessman!
อืม เขาบอกว่านะครับเคยค้นอินเทอร์เน็ตว่าทำไมแมวถึงขึ้นไปเดินบนโน้ตบุ๊กนะครับเพราะว่าแมวไม่เห็นแสงสะท้อนของเรา เขาก็เลยบอกอ่ะก็หาโน้ตบุ๊กให้มันอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นแบบเนี้ยมันจริงเห รอ
So I read on the internet that cats get on your laptop because they're mirroring you.
แมว
And so if you get them their own laptop, they'll leave you alone. And look at this little businessman!
ใครเลี้ยงแมวนะครับลองดูสิ ว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าผมว่าไม่นะผมว่าไม่ใช่นะ แปลกนะเนี่ย ยังไงมันจะเข็มขัดสั้นยังไง น่าจะคุยกับแฟนอยู่นะครับ <laughs> โอเค ถือสายแทนลูกค้านะครับ แล้วก็ได้แต่อือหือ อ่าฮะ อือหือลูกค้าไปเข้าห้องน้ำมานะครับตะกี้ไม่รู้ไปทำอะไรอ่ะ อาจจะไปแบบ ก็ได้เนี่ยไม่งั้นก็อาจจะไปคุยกับอีกคนก็ได้นะครับ แต่ก็ถือสายแทนลูกค้า เข็มขัดสั้นจริงเยี่ยม แหมก็นึกว่าพนักงานหม้อสาวอยู่ที่ไหนได้ อ๋อเกมลิง เซลดาสิเกมลิงซะงั้น ยังไงวะ โอเคผมไม่เคยเล่นนะครับแล้วก็ไม่รู้มันเป็นยังไง ดูแม่เหล็กปั๊บ ปึ๊บโอเคสะสมพลังงาน ตับ ปั๊บ ปั๊บ แล้วไง เข็มขัดสั้น ดูด แล้วให้ทายว่าคืออะไรหรือเปล่า
Some kind of Tabasco? No.
มันจะตะบัสโก้ตรงไหนมะเนี่ยอะโวคาโด oil นะครับน้ำมันอะโวคาโด
Come.
ฮะเดี๋ยว รสชาติมันเหมือน avocado oil เหรอ ใครรู้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนรู้ว่ามันแปลว่าอะไร ผมก็ไม่เคยกินนะ ผมก็ไม่รู้ <laughs> รสชาติเหมือน avocado oil หรือวะเนี่ย จริงหรือเปล่าเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนรู้เนี่ยและหลายคนเวลน่าจะถึงด้วย ใครรู้คอมเมนต์นะครับ แต่ผมว่าไม่มีใครกล้าคอมเมนต์หรอกเชื่อไหม <laughs> แม่งชั่วร้ายชิบหาย That was close นั่นเกือบไปแล้ว อ่าฮะ มันจะไหลลงมาเป็นแผ่นเลยใช่ไหม ตัดต่ออ่ะ สั้นตรงไหนวะ
And O'Hare running for the 5:07. Off and racing for the Bodyfit Wakers Gold Cup final.
โอเคนะครับ
5, Swift Casey leads around the first turn.
วิ่งแข่ง หมานั่นเอง
And 4 is wide there, Samir Dawn, circuit left to go. Swift Casey in 5, joined by 6, Celine Ash.
อ่าฮะ
And some crowding inside almost
เอา <laughs> เบอร์5แหกโค้งไปแล้วนะครับ
across the Stansfield Swift Casey. Samir Dawn in 4 was almost brought down.
เดี๋ยว จะทำไงทีนี้
Blackstone Rock leads down the back by half a length from 6, Celine Ash, and 2 is with them.
โอเค
Slippy Maggie, and Slippy Maggie's got the lead.
แซงไปอีกแล้ว
6 lost its place. Slippy Maggie and 5 right across the infield here.
<laughs>
And the race is going to be stopped. No race. 5 landed in a pool of water.
แม่งวิ่งลัดสนามมาไม่พอนะครับ แม่งกระโดดลงน้ำ อีก
On the far side of the track, right across the infield, Swift Casey with them.
เดี๋ยว มา
Slippy Maggie and Slippy Maggie's got the lead.
แล้ว
6 lost its place. Slippy Maggie and 5's right across the infield here. And the race is going to be stopped. No.
มึงตัวเดียวทำการแข่งยุตินี่เนี่ย ทำไมคนถึงเอาเนยใส่ กาแฟนะครับ และนี่คือเหตุผล เพราะว่าพวกเขางี่เง่า ดี โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอ้ย ชอบไอ้หมาเสื้อสีส้มชิบหายเลยนะครับ แม่งวิ่งลัดสนามไม่พอนะครับ มันกระโดดลงน้ำอีก ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่พาหน้าบาย สวัสดีครับ เย้ อีอี